จาก มาเลเซีย
ค่ะ
ทางการมาเลเซียตอนนี้ก็เร่งระดมกำลังพลในการติดตามหาเรือนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ตอนนี้สถานภาพคือสูญหายนอกชายฝั่งเกาะบอร์เนียวตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่อยู่บนเรือเป็นอย่างไรหรือเรืออับปางไปแล้วโฆษกหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทางทะเลของมาเลเซียหรือว่า MMEA ให้ข้อมูลว่าเรือนักท่องเที่ยวชาวจีน 28 คนพร้อมกัปตันและลูกเรือรวมทั้งสิ้น 31 คนมุ่งหน้าจากโกตาคินาบาลู ของรัฐซาบาไปทางตอนออกของมาเลเซียเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาครับวันแรกของการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนี่แหละครับมุ่งหน้าไปที่เกาะเมงกาลัมเกาะเมงกาลัมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของมาเลเซียแต่ระหว่างที่อยู่ในน่านน้ำ เกาะบอร์เนียวไปที่จุดเป้าหมายปรากฏว่าสภาพอากาศค่อนข้างเลวร้ายเจ้าของเรือแจ้งว่าเรือสูญหายเมื่อเย็นวันเสาร์ต้องเร่งปฏิบัติการค้นหาช่วยชีวิตทันทีที่ได้รับรายงานก็พยายามที่จะไปให้ความช่วยเหลือแต่ว่าลมแรงท้องทะเลปั่นป่วนการค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบากนะฮะ
ค่ะดังนั้นไปสอบถามกับผู้ที่เห็นนะคะอย่างเช่นกัปตันเรือคนหนึ่งนะคะเขาออกนำเรือนะคะใกล้กับท่าเรือตันหยงอารูที่เมืองโกตาคินาบารูในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะก็เล่าให้ฟังว่ามีเด็กอยู่หลายคนอยู่เรือลำนี้นะคะแต่เขาไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดค่ะแต่ก็คาดว่าเรือลำนี้น่าจะหายไปช่วงกลางทะเลนะคะระหว่างท่าเรือกับเกาะเมงกาลัมค่ะกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็รายงานว่ามีพลเมืองจีนราว 20 คนอยู่บนเรือลำนี้นะคะสำนักข่าวซินหัวของจีนก็รายงานว่าสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งชาติจีนตั้งหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินรับมือกับเหตุการณ์นี้แล้วค่ะซึ่งทางการมาเลเซียก็เตรียมส่งกองทัพเรือหลายลำนะคะรวมทั้งเครื่องบิน C-130 ลงพื้นที่ค้นหาค่ะซึ่งรัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวรัฐซาบานะคะก็คาดหวังค่ะว่าการปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้สามารถช่วยชีวิตแล้วก็จะมีความคืบหน้าทางด้านการข่าวออกมาด้วยค่ะถ้าเกิดย้อนไปดูนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นราว1สัปดาห์หลังเกิดโศกนาฏกรรมนอกฝั่งรัฐยะโฮทางภาคใต้ของมาเลเซียเมื่อเรือลำหนึ่งค่ะเชื่อกันว่าบรรทุกชาวอินโดนีเซียลักลอบเข้าเมืองราว 40 คนนะคะก็ล่มลงกลางทะเลที่บ้าคลั่งและก็ค่อนข้างมีพายุแรงค่ะพบศพผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งก็ถูกซัดขึ้นใกล้ฝั่งที่เมืองเมอร์ซินนะคะรัฐยะโฮเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรายรอบบริเวณน่านน้ำของมาเลเซียเขานะครับเดี๋ยวเราจะตามมาอัปเดตคุณผู้ชมเป็นระยะระยะ
ใช่ค่ะ